และต้องระวังมากเพราะว่าต่อหน้าพระเจ้าต้องระวัง ต่อหน้าพระเจ้าต้องยำเกรงพระเจ้า เพื่อนไม่ได้ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าเป็นผู้ใหญ่อะไรก็ตามนั้นแหละต้องระวังไม่ว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราเห็นผู้รับใช้พระเจ้าบางคนนั่นแหละรู้สึกเขาตัวเองคิดว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วต่อหน้าพระเจ้า ไม่ยำเกรงพระเจ้า ผู้รับใช้พระเจ้าต่อหน้าพระเจ้าเป็นพิเศษอะไรไม่มีพิเศษอะไรเลยครับเหมือนกันหมดเลย เมื่อเราไปสวรรค์แล้วคุณเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้วมันที่พระเจ้าต้อนรับดีกว่าอย่างนี้ไม่มีอย่าคิด รับโทษมากกว่าก็ได้ รับโทษมากกว่าก็ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังการรับใช้พระเจ้าของต้องระวังมาก ถ้าเราถือว่าเราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นต่อหน้าพระเจ้านั้นแหละเหมือนสนิทกับพระเจ้าแล้วพวกเราทำอะไรไม่เป็นไรโอ้ยอันตรายมากจริงๆเลยอันตราย ถ้าผู้รับใช้พระเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่าใกล้ชิดเพราะว่าเมื่อเขารับโทษจากพระเจ้าแล้วพวกเรา มันสกัด สกัดก็มัน มาให้เราตายด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวัง พระเจ้านั้นอย่าคิดง่ายมากอย่าคิดง่ายเลยโอเคขอรวมใจกันอธิษฐานครับ ขอบพระคุณ สำหรับพระคำของพระเจ้า บรรพบุรุษของเราคนแรก ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าแต่ คนหนึ่งนั้นที่พระองค์รับ และอีกคนหนึ่งนั้นไม่รับ โอ้พระบิดาเจ้า เราเป็นห่วงว่าปัจจุบันนี้พวกเรานมัสการพระองค์ แต่นมัสการ บางคริสตจักรก็พระเจ้ารับได้ แต่นมัสการพระเจ้าบางคริสตของบางคริสตจักรนั้นของพระเจ้าปฏิเสธ โอ้พระเจ้า ขอให้เรามีความเข้าใจการนมัสการพระเจ้า ต้องศึกษาพระคำของพระเจ้าดีๆและนมัสการพระเจ้าต้องควรจะเป็นอย่างไร ปัจจุบันนี้เราเข้าใจว่า นมัสการพระเจ้าส่วนใหญ่ ไม่ใช่นมัสการพระเจ้า เหมือนนมัสการ มนุษย์ โอ้พระบิดาเจ้า ทำให้โคโรนาไวรัสมาปิดพระวิญญาณของเราไม่ให้นมัสการพระเจ้าหรือเปล่า โอ้พระบิดาเจ้า ขอให้เรามีความเข้าใจดี และแก้ไขอย่างถูกต้อง เมื่อพวกเราไม่เข้าใจแล้วโคโรนาเกิดขึ้นแล้ว2 ปีเกือบจะ เกือบจะ2 ปีตาย แต่ ไม่มีความหวังโอ้พระบิดาพวกเรา โง่เขลาจริงๆพวกเราไม่รู้จักกลับใจเสียใหม่ทำให้โคโรนายังอยู่เฉยๆโอ้พระบิดาเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตากรุณาให้พวกเรามีความเข้าใจ และกลับใจเสียใหม่ และพอพระทัยพระเจ้าต่อไปเพื่อแก้ปัญหา ลบปัญหาของเรานั้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอถวายเพลงอุทิศถวายตัวบทที่320 320ข้อเดียวครับ
이러지 마.
3
320장. 320장 잘해야지 감사합니다.
아니, 시간이 없으니까 320ขอได้โปรดพร้อมกันครับ ขอได้โปรดปรานบ้านเมืองที่ข้าอาศัยอยู่เหนือรักอ่อนเจริญ ให้ตั้งมั่นคงพ้นทุกข์มีแต่สำราญผสพ้นจากศัตรู ร้ายกาจหาเหิน ขอให้พระคุณของพระเยซูคริสต์ ผู้เป็นชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักแห่งพระเจ้า และความสนิทสนมซึ่งมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำรงอยู่กับผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าถวายเครื่องบูชาอย่างถูกต้องนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้องตั้งแต่บัดนี้และสืบไปเป็นนิจอาเมน ข้าคิดถึงพระวิหาร และแผ่นดินของพระองค์รักคริสตจักรพระองค์ผู้เกราที่ซื้อมาโดยพระโลหิตเพื่อคริสตจักรของพระองค์อธิษฐานด้วยน้ำตา โรนิบาตคริสตจักรของพระองค์ด้วยสุดชีวิตตลอดไป อาเมน ขอให้เรา อธิษฐานขอพระคุณพระเจ้าสักครู่ พระองค์คุ้มครองชีวิตราบรื่นลมหายใจสดชื่นทุกวัน ขอขอบพระคุณที่ทรงเมตตาทรงรักษาโรคา หายปราณอาเม นมัสการในเช้าวันนี้จบแค่นี้ครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเมื่อเราเจออาทิตย์หน้าวันที่ 12 เจอกัน